สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Add Channel นะคะ วันนี้ฉันจะ จะมาพา เอฟ ซี มาเที่ยวตลาดนัดจตุจักร ตลาดนัดต้นไม้นะคะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอังคารเนี่ยแถบนี้ก็ที่เข้ามาเป็นประตูสองมีต้นไม้ใหญ่ มีต้นไม้ใหญ่นะคะ จะเป็นเป็นไม้ขุด พวกนี้จะเป็นชาวสวนจากปราจีนบุรี เขาจะเอาต้นไม้มามาลงเป็นไม้ขุดเป็นไม้ใหญ่เลยอะ่ะ ใครที่ชอบต้นไม้ใหญ่ๆก็มาดูแถวนี้เลยค่ะ เป็นไม้ยืนต้นเลย ชาวสวนมาเองนะคะ เช่น ต้นจำปี จำปา ไม้ ไม้ป่า นะคะ แถบนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปอีกหน่อยก็จะเป็นพวกไม้ต้นเล็กลง ตลาดนัดจตุจักรมีตลาดนัดต้นไม้ วันอังคาร พุธ พฤหัส ใครอยู่ในกรุงเทพอยากจะหาต้นไม้ที่สวยจากชาวสวนมาขายเองก็มาดูได้นะคะ ที่ตลาดนัดสวนจตุจักร วันอังคาร พุธ พฤหัส สามวันก็เวลาเปิดปิดประตูก็เช็คหน่อย อันนี้ก็จะเป็นไม้พวกไม้ดอกไม้ประดับแล้วล่ะช่วงนี้ อันนี้หน้าประตูสาม บริเวณหน้าประตูสาม อุปกรณ์ อุปกรณ์ต้นไม้ก็มีนะคะ กระถางต้นไม้ ปุ๋ยยา กระถางมีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ดาดแคคตัส เป็นไม้ไทย ไม้หายากก็มี โดยมากจะเป็นราคาส่งนะคะ ถ้าเป็นวันอังคารเนี่ย จะเป็นราคาส่ง ลูกค้าต้นไม้ที่จากสารทิศทั่วสารทิศก็จะมาซื้อที่นี่แล้วก็เอาไปจำหน่ายต่อ มันก็ซื้อกันไปซื้อกันมาแล้ว <laughs> ต่างประเทศเข้าทีก็ก็ฝ่ายเกือบหมดนะ เกือบหมดตลาดเลยนี่ก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับกุหลาบ โอ้กุหลาบสวยจัง กุหลาบงามๆเลย อันนี้มันจะเป็นบริเวณที่เป็นส่วนของถนนนะคะ ถนนคนเดินนี่ชบาสวยจัง เขาก็จะสามารถที่จะขับรถ วนไปได้รอบตลาดเลย แล้วก็ ก็เลี้ยวเข้าไปในหอนาฬิกาก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ เป็นที่จอดรถ ก็มีที่จอดรถพร้อมควรแหละ วันนี้ ได้มีโอกาสพา เอฟ ซี มาเที่ยวตลาดนัดต้นไม้ โอ้ อันนี้สวยจังอะไรเอ่ย ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ใบ ไม้ใบประดับ ไม้นำโชค ก็เยอะ เราสามารถขับรถ วนได้รอบเลย แล้วเราก็ชอบใจตรงไหนเราก็จอด แล้วเราก็ซื้อได้นะคะ แต่เราต้องแบบ หลบให้ รถคันอื่นสามารถที่จะ ไปได้ ไม้ป่าก็มีนะ แต่ว่าเขาเอามาเลี้ยงแล้วนะ ไม่ใช่ว่าไปขุดมาจากป่านะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ พวกเฟอร์นิเจอร์ธรรมชาติ พวกเฟอร์นิเจอร์จากไม้อะไรเนี่ยก็มี ฝัก ฝักมะค่า ฝักเบ้อเร่อเลย เราก็ตีโค้งมาแล้ว นี่ก็สถานีรถไฟฟ้ากำแพงเพชร ที่ขึ้นสถานีกำแพงเพชรนะใต้ดิน รถไฟฟ้าใต้ดิน ขึ้นตรงนี้ได้ ก็ถ้าหากว่ามารถไฟฟ้าก็มาขึ้นตรงสถานีกำแพงเพชรสอง แล้วก็ทะลุออกมาที่ตลาดต้นไม้ได้ เขาเปิดประตูอยู่นะ เสาร์อาทิตย์ก็ก็ มาได้ค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น สินค้าทั่วไป สินค้าเสื้อผ้า สินค้าหัตถกรรม สินค้าทั่วไป แบบสินค้าโอท็อปอะไรเงี้ยเยอะมาก อันนี้เรารอนิดนึง เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี วนรอบเลย พา เอฟ ซี วนรอบตลาด สักหนึ่งรอบ ต้นไม้อะเยอะจริงๆ มีรอบเลยอ่ะ มีรอบจตุจักรเลย อ๋อ อันนี้ติดเพราะว่าเขามีรถจอด จอดขนต้นไม้ เราก็จอดได้นะ ถ้าเราเอารถมา เราชอบใจร้านไหนเราซื้อของเราก็จอด แล้วแต่เราต้องจอดให้หลบนะ ให้ให้รถคันอื่นเขาสามารถผ่านไปได้ กระถาง กระถางต้นไม้ก็เยอะเลย สารพัดรูปร่าง แผง ทั้งพลาสติก ทั้งดินเผา นี่กล้วยไม้ก็เยอะนะ นี่อะไรอ่ะ ก็ถ้ามาในนี้ก็ใจเย็นๆนะคะ อารมณ์มารวยกันแล้วก็นั่นกัน นั่นกันไปก็ อะไรก็ให้อภัยกันไปหนักนิดเบาหน่อย <laughs> ไม่ต้องถือสาค่ะไม่ต้องถือสา กระถางสวยๆรูปร่างแปลกๆมีเยอะค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านทางประตูหนึ่ง ทางประตูหนึ่งซึ่งเป็นประตูที่ติดกับถนนกำแพงเพชรนะกำแพงเพชรตอนกำแพงเพชรสองนะคะ ใน นอกจากเนี่ยนอกจากในบริเวณรอบๆแล้ว ก็ยังมีใน ในโดมอีกในโดม ต้นไม้ก็มีต้นไม้ขายในโดมอีกนะ แถวนี้ก็จะมีเขาเรียกหน้ากองหน้ากองอำนวยการ เนี่ยค่ะในโดมนี้ก็ต้องมีต้นไม้ขายเยอะแยะเลย โดยมากก็จะเป็น ชาวสวนที่เขาทำต้นไม้อ่ะ ทำต้นไม้เองแล้วเขาก็มาขายเองนะ ต้นไม้สมัยเนี้ย ถ้าไม่ทำมันแล้วมาขายเองอ่ะกำไรยากมากเลยเพราะว่า วงการต้นไม้เนี่ยมัน มันเริ่มซบเซามันไปดีตอนที่ช่วงโควิด ทุกคนก็หันมาทำต้นไม้กันต้นไม้ก็เลยแบบฟู่ฟ้าหน่อย แต่ตอนนี้ก็ทุกคนกลับไปทำงานและเข้าสู่โหมดปกติก็เลย ต้นไม้ก็เลยเงียบตลาดต้นไม้เงียบ <laughs> นี่ส้มต้มจี๊ด ไม้ใบประดับเยอะนะ ไม้ที่ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนสมัยก่อนเนี่ยแต่บานเลยเนี่ย อยากเห็นต้นไม้แปลกๆก็มาดูได้ค่ะมาดูได้ที่ตลาดนัดต้นไม้สวนจตุจักร เปิดตั้งแต่วันอังคารพุธ พฤหัส สามวันเลยนะคะแต่ว่าพฤหัสน่าจะเบาละโดยมากเขาก็จะอยู่กันวัน วันอังคารกับ วันวันพุธนะคะ บัวบัว ไม่ต้องกลัวพวกนี้ฝีมือทั้งนั้น อาชีพหลัก อาชีพหลักของเขาเลยแหละ ฉันกำลังมองหาต้นยีบิล่านะมันไม่มีขาย ยีบิล่านอกจากจะเข้าไปในกลุ่มยีบิล่าแล้วก็ นอกกลุ่มไม่แทบจะไม่มีขายเลยราคาแพงมากเลย ฉันก็มีนะยีบิล่าแต่ฉันไม่ขายอ่ะฉันเก็บเอาไว้ พันธุ์ฉันสวยๆ โอ้ไม้ไปประดับสวยๆสวยมาก อาชีพทำต้นไม้นะ ทำต้นไม้ขายเนี่ย ยังไงเขาก็ทำนะแต่ก็เลิกกันไปเยอะนะ ตรงไหนที่มันที่ดินมีราคาแพง เขาก็เขาก็ พับใส่กระเป๋ากันเยอะเหมือนกัน อันนี้พี่ท่านก็ไม่หลบสักหน่อยเนอะเราจะได้ ไปได้ หลบสักแถบหนึ่งเนอะ ไม่เป็นไรเรารอได้เราจะได้ดูอย่างอื่นด้วย ฟ้าขึ้นมาอีกแล้ว อันนี้ก็พา เอฟ ซี มาดูนะว่า เอ่อตลาดนัดต้นไม้สวนจตุจักร เป็นยังไง มีต้นไม้ขายเกือบทุกชนิดเลยแหละ เอาไง ถ้าใครคิดจะขับรถ ก็ต้องทำใจเย็นๆนะคะ ไม่งั้นก็ไปหาที่จอด จอดตรงหอนาฬิกา มันจะมีทางเข้าไปให้จอดตั้งแต่ เข้ามาทางประตูหนึ่ง แล้วก็มันพอขับเลยมานิดนึงมันจะมีช่องซ้ายมือ เออขวามือสิ โทษนะคะ ขวามือแล้วก็ชี้ไปก็เราก็ไปตามลูกศรแล้วเราก็ทะลุไปตรงกลางเป็นหอนาฬิกา มันก็จะมีที่จอดรถ มีที่ว่างสำหรับจอดรถ ก็จอดรถก็ ชั่วโมงแรกฟรี ชั่วโมงสองสามมันชั่วโมงละสิบบาทหรือไง ก็ไม่แน่ใจ <laughs> นะคะ เดี๋ยว แต่ฉันเสียไปแล้วสามสิบ เพราะว่า เข้ามาล้างแอร์ เข้ามาล้างแอร์ให้ร้านกาแฟ แอร์ก็ต้องซ่อมบำรุงปีละครั้ง อันนี้คือปีละครั้งนี่น้อยแล้วนะ ธรรมดาแล้วมันต้อง หกเดือนครั้ง นี่เราก็จัดไปปีละครั้ง นี่ก็ชมบรรยากาศนะคะ ฟ้าก็ครึ้มมาอีกแล้ว ฟ้าก็ครึ้มๆมาหน่อย อันนี้ผักสวนครัวก็มีด้วย การเป็น ทำต้นไม้เนี่ยก็เป็นอาชีพอิสระนะ อิสระแล้วก็สบายใจ แต่ก็ แบบเราต้องใจเย็นๆนะ ใจร้อนไม่ได้ เพราะว่าบางทีมันก็ขายได้ เยอะเลย ปุ๊บๆก็รวยเลยปลูกบ้านได้เลย แต่บางทีมันก็ขายไม่ออกเลยนะ ก็ถึงได้บอกว่าต้องใจเย็นๆ ทำใจเลย คือคนที่จะทำอาชีพต้นไม้เนี่ย อันดับแรกเลยมันต้องรักก่อน ซ้ายมือจะเป็น เอ่อมิกจตุจักรนะคะ มิกจตุจักรก็ยาวเป็นอาคารยาวไป ที่จะขึ้นไปจอดรถมันมิกจตุจักรก็ได้ มีที่จอดรถเยอะอยู่ วันนี้ไหนไหนไหนๆก็ ไหนๆก็ไม่ได้อยู่บ้านแล้วออกมาแล้วก็ ก็เลยมาทำคลิป เที่ยวตลาดนัดต้นไม้สวนจตุจักรให้ เอฟ ซี เอก็ขอ เอฟ ซี ฝาก ฝากดูคลิป ให้จบนะคะ ตอนนี้ช่อง Add Channel กำลังทำชั่วโมงอยู่ค่ะ ผ่านด่าน subscribe หนึ่งพัน คนแล้ว แต่ว่าชั่วโมงยังไม่ได้ เพราะว่าชั่วโมงอ่ะเขาไม่ได้รับไม่ได้นับทั้งหมด เขานับเฉพาะคลิปยาว นะคะ คลิป short เขาไม่นับนะ ถ้าเขานับคลิป short อะ ได้แล้ว ได้สี่พันกว่าแล้ว แต่เขาไม่นับอ่ะเขานับเฉพาะคลิปคลิปยาว ซึ่งคลิปยาวก็เป็นอะไรที่คนไม่ค่อยดูอ่ะเขาเข้าใจอยู่ว่าบางทีเขาไม่มีเวลาจะมานั่งดูใช่ไหม นอกจากคนที่เขาว่างงานจริงๆอ่ะ ถึงจะมีเวลามานั่งดู นี่ไทรเกาหลีเนี่ย ซ้ายมือซ้ายมือ สน มีทั้งสนทั้งไทร ก็เดี๋ยวมาก เอฟ ซี ก็จะไปดูในคลิป short ของฉันนะ short เอฟ ซี ดูแบบทะลุทะลวงไปเรียบร้อย คลิปยาวนี่ คนดูนับคนได้เลย คลิปแนวนอนน่ะ เขาเรียกคลิปยาว คน ดูห้าคน ห้าครั้งสามครั้ง <laughs> น่ารักน่ารัก ก็ ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้แก่ ช่อง Add Channel หน่อย <laughs> ก็สู้ๆมาจน เนี่ยแหละ อ่ะ อันนี้ออกนะคะ ยื่นบัตรคืนให้เขา เดี๋ยวเขาคิดเท่าไหร่ ชื่อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฟรีค่ะ เราอยู่ในหนึ่งชั่วโมงแรกค่ะ พา เอฟ ซี มาเที่ยวตลาดต้นไม้ ไม่ต้องเสียค่าจอดรถค่ะ ก็เดี๋ยว เราจะเลี้ยวเข้า ตลาดปลานะคะ ตลาดปลาซึ่งอยู่ติดกับ พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เด็ก ตลาดปลาซ้ายมือ พิพิธภัณฑ์เด็กขวามือ อันนี้ก็ เอ่อนักเพาะเลี้ยงปลาเจ้าของฟาร์มปลาอะไรเนี่ยปลาสวยงามเขาก็จะเอาปลามาขาย ขายเยอะเลย ตึง เอามาขายแบบราคาส่งอะราคาถูกอะใส่ถุงใหญ่ๆเลย ก็แล้วแต่อัธยาศัยนะคะลูกค้าชอบชอบซื้อแบบไหน นี่เราก็จะผ่านลานของ นั่นหน้าแม็กไอ้หน้ามิกไม่ใช่แม็กหน้ามิกมานะ มิกจตุจักร เอ๊ะใครจะมาเอารถมาจอดมิกจตุจักรก็ขึ้นทางนี้เข้าทางนี้เข้าทางซ้ายมือนี้ นะคะ เข้าไปจอดได้มีที่จอดรถเยอะ แล้วขวามือก็เป็นพิพิธภัณฑ์เด็ก นี่เรากำลังจะขับตรงออกไป เอ๊ะค่ะที่ล่มเป็นแถวเนี่ยตลาดปลาตลาดปลาแถบนี้ ให้ เอฟ ซี ดู เดินเข้าไปได้ข้างในค่ะข้างในก็มีขายเยอะแยะแต่อยู่ข้างนอกข้างนอกเนี่ยจะเป็นแบบเหมือน เขาเอามาส่งอ่ะเอามาขายส่ง เอามาเลือกมาชมมาซื้อกัน เอ่อขวามือเป็น สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ มีที่จอดรถนะคะ เอารถ เอฟ ซี เอารถมาจอดตรงในในในสวนสมเด็จนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นทางซ้ายมือนี่ก็เป็นทางขึ้นห้างเจเจมอมีที่จอดรถเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตลาดปลาอุปกรณ์เกี่ยวกับปลา ทั้งหมด อันนี้ข้างหน้านี่ก็จะเป็น บริเวณที่ตึกถล่มนะ ตอนตอนนี้เขาเคลียร์พื้นที่แล้วเมื่อเมื่อสัปดาห์แรกอ่ะเขาปิดหมดเลยตรงนี้ปิดหมดเลยเข้าไม่ได้เลยนะแต่ตอนตอนนี้เขาเปิดเส้นทางแล้วเส้นทางแถบ ซ้ายมือเนี่ยแถบหน้าเจเจมอเนี่ยเปิดหมดแล้วแต่ทางขวามือเขาปิดอยู่นะปิดอยู่ช่วงหนึ่ง อันนี้ก็ยังกำลังยัง กู้ซากตึกอยู่ อ่าหันไปดูทางโน้น ซากตึกก็ยังคง ตั้งตระหง่านอยู่แต่ก็เออยุบไปเยอะแล้ว ก็ยังเป็นเต็นท์ของ ของพี่ๆกู้ภัยแล้วก็เป็นเต็นท์ของเอ่อเขาเรียกว่าไงนักข่าว สื่อมวลชนนะคะเต็นท์แถบเนี้ยซ้ายมือเนี่ยเป็นสื่อมวลชนทั้งหมดเลย เป็นสื่อมวลชน แล้วก็มีเต็นท์ตอนนี้ก็ กึ่งถาวรแล้วค่ะ ก็แต่ว่าถอนไปหลายหน่วยนะถึงจะถอนไปหลายหน่วยแต่ก็ยังเยอะยังยังยังอยู่กันเยอะยังอยู่ยังกันเยอะอยู่ อันนี้ก็ ธุรกิจก็ต้องกลับมาดำเนินต่อไป นี่ก็ขับผ่านเส้นทางที่ ตึกถล่ม เมื่อครั้งแผ่นดินไหววันที่ ยี่สิบแปด ก็เคลียร์แล้วถนนหนทาง สะอาดสะอ้านแล้วทั้งฝนตกด้วยแล้วก็ อาจจะเป็นด้วยกาลเวลาด้วยทำให้ถนนหนทางสะอาดแล้ว ต้นมงต้นไม้ก็ที่ขาวโพลนไปหมดก็ก็ได้รับการชะล้าง สะอาดเรียบร้อย ก็เดี๋ยวข้างหน้าเป็นอตกนะ ตรงไปเป็นอตก เดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ก็ฝาก เอฟ ซี ดูให้จบคลิปนะคะ อันนี้เราก็ พามาเที่ยวตลาดนัดจตุจักร ตลาดปลา แล้วก็บริเวณ ถนนกำแพงเพชรสอง หน้าตึกถล่ม ตึกสตงที่ถล่มด้วย ก็ จะเงียบเหงานิดนึง เพราะว่าน้องๆ น้องๆเคนาย ก็เขาก็ถอยแล้ว ถอนออกไปแล้ว เพราะว่า น้องๆเคนาย แบบมันเป็นจะ มันไม่เหมาะที่จะใช้น้องเคนายแล้ว มันต้องเหมาะที่จะใช้อุปกรณ์หนัก ก็เลยน้องๆเคนายก็ทำงานมาสิบวันแล้วเหนื่อยมาก ก็ได้ของฝากกันไปเยอะ <laughs> ของฝากกันที่นี้หมายถึงได้แผลกันไปหลาย ได้หลาย เอ่อ ได้แผลกันไปหลายนาย อ่า เอาเรา เรา เราต้องหยุดรอแล้ว อืม เราไปไม่ได้ เราแดง เราแดง หยุดรอสัญญาณไฟ อืม ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ช่วยกันดู ก็ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี